ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผม ขอบคุณสำหรับเจ้าของไม้คู่นี้นะครับผมต้นนี้ผมสงสัยว่าจะเป็นอัคคีม่วงนะหรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะเพราะผมก็ทำหลายตัวอยู่ ไม่เป็นไรนะอะไรก็ช่างเถอะ ต้นนี้แน่นอนครับผมมีดอกให้ดูนะครับผมเป็น มณีอะไรนะอันนี้ บอกว่าถือไหมโอเคจบพูดไม่ถูกโอเคส่งพวกนี้ให้ขอบคุณทุกท่านด้วยก็มาดูไม้ของชุดนี้นะที่ผมถ่ายเมื่อเช้าว่าเราอาจจะดูไม่ชัดเจนเพราะแสงแดดส่องเข้ามา อันนี้เราดูเกสรว่าจะดูว่าสวยแค่ไหนอันนี้เป็น ไม้ที่ปรับปรุงถึง3 ครั้งเลยนะครับผมดราก้อน สวยจับใจเลยนะ ดูเกสรดอกสวยแล้วก็ไม้ที่มีคุณภาพไม้จะชูดาบก็ชู ดอกบอกไม่ถึงไหม ชูดอกแบบนี้นะครับผมจะชูดอกแล้วก็ตั้งแล้วโชว์ดอกแบบนี้คือไม้ที่สวยนะโชว์กลีบดอกแล้วก็ได้ อรรถรสเกสรต่างๆตัวนี้ไปแน่นอนในชุดนี้และอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้ฟิตตี้นะผม ไปด้วยครับผมแล้วก็อีกตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะ นอนๆแบบนี้นะ นอนๆแบบนี้นะนอนมาเลยอันนี้จะเป็นเยเมงกำแพงอันนี้ดอกไม่ต้องพูดถึงอันนี้จะเหลืองอมชมพูสวยมากตัวนี้นะสวยอันนี้ผมว่าสวยสวยก็คือสวยอันนี้ไม่ได้โกหกกันนะ ตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะไม้เตี้ยๆเสียบกิ่งยาวสูงอันนี้คือ พยายามจะออกกันแหละ <laughs> ให้หมดไป จะเอากระถางนะทำงานต้นใหม่ต่อไป โอเคดอกไม่ขี้เหร่นะโอเคดอกตามนี้นะหาขั้นไหนชอบไม้หวานๆนะชุดนี้4ต้นนะผม400 4ต้นนี้400นะครับผม400เท่านั้นเองท่าน400ท่านรับ4ต้นนี้ไปชุดนี้ไปเลยดอกสวยจับใจเรามีแล้วเรามีอีกก็ไม่เป็นไรนะคุณพี่ส่วนต้นนี้นะครับผมเดี๋ยวจะได้ส่งให้วันเสาร์นะครับผมก็ขอบคุณเจ้าของไม้ชุดนี้ด้วย ดูดอกโฟกัส ลูกพี่โฟกัสหน่อย ลูกพี่ไม่โฟกัสให้ ลูกพี่ทำไมถึง ดื้อจัง โอเคดอกไม่ต้องพูดถึงความสวยนะ มาตัวนี้หมดแล้วนะหมดแล้วครับผมทางภาคใต้คุณนะทางภาคใต้คุณป้าชอบมาก สั่งเรื่อยเลย ดอกสวยมาก หมดแล้วเป็นอยู่ในชุดนี้นะ อันนี้คือเจ้าของไม้ชุดนี้ ขออนุญาตส่งวันเสาร์พอดีผม ยุ่งๆนะช่วงนี้พอดีถามเรื่องคุณแม่เข้ามานะครับผมแม่ถามเรื่องแม่เข้ามานะมีพระอาจารย์นะขอบคุณพระอาจารย์มากที่ถามเข้ามานะครับผมขอบคุณมากคือคุณหมอก็ให้รักษาตามอาการไปก่อนนะรักษาตามอาการไปก่อนก็จะนัด 3-4 วันต่อครั้งครับผมขอบพระคุณพระอาจารย์มากครับผมที่โทรถามเข้ามา ขอบพระคุณท่านมากก็ขอบพระคุณทุกท่านด้วยที่เข้ามาทักทายด้วยขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงด้วย4ต้น ได้400ได้4ต้นชุดนี้ไป ตัวนี้ ยังไม่ออกบอกตรงๆว่ายังไม่ออกตัวนี้ครั้งแรกต้นแรกที่ออก อันนี้เป็นเยเมนกำแพงนะไม่ต้องห่วง ไม้โตก็จะขึ้นเป็นกำแพง สวยเป็นกำแพงสวยเลยเนี่ยเป็นกำแพงทั้งสองกิ่งนะดอกอันนี้เหลืองอมชมพูสวยมากผมว่าสวยแล้วก็ดอกใหญ่มากดอกใหญ่ดอกสวยดอกชูดีมากแล้วก็ไม้ไว้โน้มไม้คุณภาพต้องลักษณะแบบนี้นะไม้โน้มการดูแลชมให้สมบูรณ์นะครับผมอันนี้คือชมจะโดนแดดเผาหรือจะทำให้หัวเหลือง หัวเหลืองนะโคนเหลืองโอ้ยบอกว่าถึงไหม ให้เราใช้ผ้านะครับผมมาคุมไว้นะมาคุมนะใช้ผ้ามาคุมนะมือกระด้ำแห้งเลยใช้ผ้ามาคุมครับผมแล้วก็จะทำให้ชวนชมหัวกลับมาสมบูรณ์แล้วก็ สีเขียวสมบูรณ์แล้วก็กิ่งจะสมบูรณ์ไม้จะสมบูรณ์แล้วก็มีความสวยงามครับผมต้องใช้ผ้าคลุมอันนี้ผมไม่ได้คลุมหรอกนะผมปล่อยทิ้งนะ <laughs> ตามมันแหละตามมันแหละไม่ต้องบอกว่าขี้เกียจหรอก ไม่เวลาทำครับผมไม่เวลาทำผมต้องทำงานบ้านด้วยรีบถ่ายงานจะได้เสียบไม้ก็ได้จะขึ้น โพดอน3ต้น ถามโพดอนเข้ามาอังกอร์หมดแล้วครับผมจะเริ่มเสียบใหม่วางอังกอร์วันเสาร์วัดอังกอร์เพิ่นว่าไหมอังกอร์นะครับผม อังกอร์ครับผมขอบคุณทางภาคใต้ด้วยครับผมทางภาคตะวันออกทางภาคกลางทางกรุงเทพมหานครให้คอทางภาคเหนือและก็อีสานบรรยากาศน้ำเลือดครับผม ผมอยู่ที่ศรีสะเกษครับผมอำเภออุทุมพรพิสัยครับผมก็ขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมก็คลิปนี้มาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณก็ฝากไว้ด้วยชุดนี้400ได้4ต้นนี้ครับผมแต่ว่า ส่งได้วันศุกร์ <laughs> พอดีผมต้องทำงานบ้านกว่าจะทำอะไรเสร็จก็ได้ส่งวันละท่าน2ท่านนะครับขอบคุณนะครับผมในช่วงนี้ที่ท่านช่วยเข้ามาขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณมากขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาด้วยคุณพี่ด้วย นะถ่ายอีกครั้ง เพื่อจะได้ขายต้นนี้ชุดนี้ มีอีกเอาไปอีกสวยผมบอกว่าสวย สวย สวยจริงสวยจริงชุดนี้โอเคขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ